สวัสดีค่ะ นะคะ ช่วงนี้ <laughs> ไม่มีเวลาทำคลิปลงเลยค่ะ ทั้งที่มีคลิปต่อจากเรื่องตั้งแต่หย่าแฟนแล้วใช่ไหมคะ แล้วขอใบเขียวว่าจะทำ episode ต่อไป ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปดูคลิปเพื่อนๆ แล้วก็มันติดลมค่ะ ดูไปเรื่อยๆคลิปตัวเองก็เลยไม่ได้ทำค่ะ แต่ก็มีการมาไลฟ์สดอยู่บ้างนะคะ ซึ่งไลฟ์สดบางทีอินเทอร์เน็ตมันหลุดใช่ไหมคะ มันก็ต้องหยุดเลยอย่างเงี้ย เมื่อกี้เพิ่งไปไลฟ์มาแล้ว แล้วอินเทอร์เน็ตมันหลุดนะคะ แล้วก็เลยต้องหยุดไปเมื่อกี้พูดเรื่องการอะไรอะเช่าบ้านซื้อบ้านในอเมริกานะคะ ว่าเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ค่ะ แต่วันนี้จะมาต่อเรื่องที่มีใส่หัวข้อไว้นะคะนะ ก็คิดว่าเมียฝรั่งอะหลายๆคนเราก็คงโดนคำถามเยอะๆนะคะ ไม่ว่าแม้แต่จะกับญาติญาติของตัวเองนะคะ หรือคนอื่นๆที่เขามีคำถามให้เรานะคะ บางคนก็เจอคำถามแบบนั้นแบบนี้ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอก็อาจจะเจอสักวันหนึ่งนะคะนะ เพราะว่าการที่เป็นเมียฝรั่งอย่างคนเอเชียนะคะคนยิ่งเฉพาะคนไทยนะ ขอเน้นไปที่คนไทยเลยว่าสังคมเราเป็นการระบบกล่าวโทษนะคะ ระบบกล่าวหานะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นทั่วโลกหรือเปล่าระบบกล่าวหา ระบบกล่าวโทษเนี่ย <coughs> นะคะทำไมอ่ะ เพราะว่าการที่มีผัวฝรั่งนี่นะ คนก็ต้องมองว่า เราแบบว่าไปหามาจากไหนอะไรเงี้ยได้มาอย่างไรนั่นคือเป็นความคิดทั่วๆไปของคนทั่วๆไปเลยนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะ มันบางคนรับได้บางคนรับไม่ได้นะคะ ก็ <coughs> คือก็ใช่ว่าทุกคนจะมีความรู้และมีกติกามารยาททางสังคมเท่ากันนะคะ เข้าใจไหมคะ คือคนเราอ่ะ บางคนมีการศึกษาดีแต่มารยาทไม่มีนะคะ น้ำใจไม่มีนะคะ มีแต่การเอารัดเอาเปรียบ บางคนมีหมดทุกอย่าง มีทั้งการศึกษา มีทั้งน้ำใจ มีทั้งความเมตตา อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะบางคนนะ เรียนมาร่ำเรียนมาสูง แต่มีแต่ความโลภนะคะ คือโลภนี่ไม่รู้จักให้ โลภนี่คือการไม่รู้จักให้นะคะ คืออะไรอะไรก็ต้องเป็นของฉันหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้สังคมเราไม่ค่อยน่าอยู่นะคะ คือบางคนอาจจะคิดว่า เออฉันเคยไม่มีพอมีมาแล้วก็แบบจะว่าจะเก็บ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 อย่างเดียว มันก็จะทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขนะคะ แต่บางคนที่เขาไม่เคยมี พอเขามีแล้วเขาก็รู้สึกว่าขอบคุณในสิ่งที่เขาได้มา เขาก็ให้กลับคืนไปสู่สังคม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเองค่ะ เขาจะ ไม่ต้องตอบแทนกลับคืนให้สังคมก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขา มันเป็นเงินของเขา ฉะนั้นเราก็อย่าไปว่าเขา ก็เหมือนกันกับการที่เรา ชาวเมียฝรั่งถูกมองล่ะค่ะนะ เราไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราทำตัวเราให้ดี ถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าเรา ต้อยต่ำนะคะ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ใช่เมื่อคืนก็คือไม่ใช่ แต่ถ้าเราใช่เราก็สามารถทำให้มันดีได้ใช่ไหมคะ การันตีนะคะ คนที่มาเป็นเมียฝรั่ง นะคะ บางคนก็อย่างที่ว่าเคยเป็นผู้หญิงแบบนั้นมาก่อน เคยทำอาชีพแบบว่าบริการมาก่อน นั่นเป็นเรื่องของเขา ฉะนั้นแต่บางคนก็บอกว่าพอมาโดนดูถูกแล้วรับไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ใช่ มันก็ใช่นะคะ มันมีสิทธิ์ที่เราจะโกรธได้ว่ามาว่าฉันอย่างนั้นได้ยังไง คือฉันไม่ใช่ แต่ก็อย่างที่ว่าเราไปห้ามความคิดของใครไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามีใครมาโดนมาถามเราอย่างนั้นล่ะ เรารู้สึกยังไงนะคะ คือตัวเองอ่ะเป็นส่วนตัวดิฉันนะคะดิฉันเป็นคนแบบตลกตลกแล้วก็โผงผางแล้วก็เหมือนพูดตรงๆไปตรงมาอย่างเงี้ย แต่บางทีดิฉันก็ไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่นะคะ อย่างคนที่เขาจะมาถามเราเราก็แบบเฮ้ยมันถามว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เคยไหมคะ ที่ไปเจอไปนั่งกินข้าวแล้วมีแม่ค้ามาถามว่า ไปยืนขายตัวที่ไหนมาถึงได้ผัวฝรั่ง เคยไหมคะ นี่ที่โดนมาเต็มเต็มหน้านะ จะเสียใจไหมโกรธไหมไม่ได้โกรธมันไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง มันก็คนเหมือนกันนะคะเขาจะทำอาชีพไหนมาก่อนก่อนที่จะมีผัวฝรั่งมันก็เรื่องของเขานะ แต่ถ้าเขามีชีวิตที่อยู่ที่ดีขึ้นก็โอเคค่ะ เขาทำตัวให้ดีขึ้นก็ดีค่ะ ดิฉันส่วนตัวเลยค่ะ รู้จักน้องคนนึงนะคะ น้องเขาบอกว่าเขาคือมาเจอกันแรกๆนะคะ น้องเขาบอกว่า เราไม่ได้ถามเขาอะไรนะ คือมันเป็นสังคมของคนไทยนะคะมาอยู่ด้วยกันน้องเขาบอกพี่ๆคือมาเจอกันเป็นกลุ่มคนไทยไง เขาคือเขาเปิดเผยเขาเรียกว่าเปิดเผยตัวเองก่อนก่อนที่คนจะสงสัยใช่ไหมคะ เพราะว่า สังคมไทยอ่ะมันเป็นกลุ่มขี้ปากคนนะคะนะแต่น้องเขาทำถูกนะเขามาเหมือนกับอยู่ในกลุ่มของพวกเราแล้วเราพูดกันนะคะเขาเข้ามาเขาพูดเลยว่าพี่ๆหนูนะเคยขายตัวมาก่อนนะ พี่จะรังเกียจหนูไหม เรางงค่ะคือเราสะอึกเขาบอกเฮ้ยมาบอกทำไมอ่ะคือ ฉันไม่ได้อยากรู้หรอกอะไรอดีตของเธออ่ะขอให้ว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีณตอนนี้แล้วเราคบกันได้ก็แค่นั้นเองนะคะ น้องจะทำอะไรมาพี่ไม่สนใจอ่ะใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้อง ฉะนั้นพวกคนที่แบบว่ามา เหมือนกับว่าโดนมองเสมอว่าต้องเป็นผู้หญิงขายตัวใช่ไหมถึงจะมีผัวฝรั่งได้นะคะ มันก็ไม่จำเป็นเสมอไป แต่ถ้าเราทำอาชีพอย่างนั้นแล้วแล้วจะเจอฝรั่งที่เขารักจริง ใช่ไหม เขาเลี้ยงดูปูเสือเราจริง ตรงนั้นก็คือจบไปค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้ถือว่าหนึ่งจะทำอะไรมาก่อนนะ ถ้าแบบว่าเจอคนที่เขารักนะคะ เขาจะเอามาเป็นแม่ของลูกของเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะ เพราะเขาถือว่าสิ่งที่คุณทำมามันเป็นสิทธิ์ของเธอ ถ้าฉันสงสารเธอ ถ้าฉันรักเธอ แล้วเธอมาเป็นคนที่ดีของฉัน มันก็คือเขาจะแบบเอาออกมา ยกหน้าชูตาให้เราอยู่ในสังคม แล้วก็เลี้ยงดูได้อย่างดี ฉะนั้น ถ้าเราจะเคยผ่านตรงนั้นมานะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้มันจบไปนะตรงนั้น สิ่งที่เราทำได้ต่อไปคือเป็นเมียที่ดีของแฟนเรานะคะ แล้วก็เป็นแม่ที่ดีของลูกเรานะคะ นั่นก็คือเป็นชีวิตของเรา อย่าให้ใครมาใช้คำพูดตรงนั้น แล้วมาทำให้เราเจ็บใจได้ เพราะทุกคนมีอดีตใช่ไหมคะ ทุกคนมีอดีตนะคะ จะดีจะร้ายจะเลว คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ที่จะรวยหรือจะจน แต่คนเราเลือกที่จะสู้ สู้เพื่อจะมีชีวิตต่อได้ โดยที่ไม่ต้องไปแบมือขอใครนะคะนะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร ถ้าเขาไม่ได้ไปขอคุณมากิน ฉะนั้นเราขอบอกเลยนะคะว่าเราไม่ควรไปมองอาชีพของคน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเถอะค่ะ ถ้าเขามีทางเลือกเขาคงไม่ทำหรอกใช่ไหม นะถ้าอย่างถ้าเราน่ะ เราเคยโดนถามอย่างเงี้ยค่ะ เออแบบ ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ <laughs> นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าสถานีรถไฟ <laughs> เออไม่ใช่สถานีรถไฟ สถานีตำรวจ ไม่อย่าขอบอกเลยว่าสถานีตำรวจตรงไหน ที่บ้านที่แถบแถบบ้านฉันเองอำเภอบ้านฉันเองนะคะ เราก็ถามว่า เนี่ยขอย้อนกลับไปนะพูดต่อเมื่อกี้พูดเรื่องอาชีพยาวไป เขาบอกว่า ไปยืนขายตัวแถวไหนเหรอ ถึงเจอผัวฝรั่งอะไรเงี้ยเราตอบไม่ทันเราก็เลยว่าอุ้ยเออก็ไม่ได้ขายตรงไหนขายตรงออฟฟิศ <laughs> เห็นไหมคะเราเป็นคนซื่อแล้วบางทีเราเหมือนมันบื้อนะคะ เราก็ คือเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นนะคะแต่ว่าเราก็ตอบว่าเจอที่ไหนเหมือนคำถาม คือเรามองคนในเจตนาดีไว้ก่อนนะคะพอเขาถามว่าไปขายตัวที่ไหนเราก็บอกว่าขายที่ออฟฟิศ <laughs> นะคะก็คือการที่เราเจอแฟนของเราคนแรกก็คือเราเจอผ่านเพื่อนนะคะทำงานผ่าน บริษัท international แล้วมันเจอกันอะไรเงี้ยเราก็เลยตอบเขาไปอย่างนั้น ซึ่งตอนที่เรา ไปนั่งกินข้าวอยู่พี่สาวเราก็อยู่ด้วยนะคะ พี่สาวเราก็โวยกรากเลยนะมันก็บอกว่าอุ๊ย มันจะไปขายได้ยังไง อุตส่าห์ส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนา หมดไปเป็นล้าน คือก็บอกโอ้ยบ่ใจเย็นๆช่างมันเถอะมันไปถามคนเรานะไม่ใช่มันจะมีความรู้มารยาทเท่ากัน เราก็บอกเขาไปแล้วเราก็เลยขำๆว่าเออมาคิดได้ทีหลังก็เออมันถามกูงั้นจริงๆเหรอวะอะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรโอเค เราก็บอกไปแล้วเจอที่ออฟฟิศโอเคจบนะคะ แล้วก็นี่มันเป็นเรื่องของคุณป้าสมัยก่อนที่ไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่ สมัยนี้มันอาจจะมีมารยาทเพิ่มขึ้นเก็บปากเก็บคำแต่ในเรื่องความคิดของเขาของคนอ่ะมันก็มีอยู่นะคะ ซึ่งคนเราอ่ะ มันเป็นนิสัยนะคะที่จะมองคนอื่นโดยชื่นชมตั้งแต่ตอนแรกเจอมันเป็นไปได้ยากมากนะคะ คือเขาเห็นเรากับฝรั่งนี่เขาต้องคิดไว้ก่อนเฮ้ย อย่างนั้นหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มันเป็นเรื่องธรรมดาก็ขอให้พวกเราชาวเมียฝรั่งนะคะ ให้มันผ่านไปนะคะ แล้วก็ทำตัวของเราให้ดีเท่านั้นเองนะคะ การที่เราเป็นเมียฝรั่งหนึ่งไม่ว่าเราจะมาจากไหนบ้านนอกคอกนานะคะ แถบอีสานนี่มีผัวฝรั่งกันเยอะนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นนะคะ เรามีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศแล้ว มีผัวฝรั่งที่สนับสนุนแล้ว สิ่งที่เราทำได้คืออะไรคะเพื่อนๆนะ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้นะคะ บางทีอยู่บ้านเราเมืองเราเราไม่มีโอกาสได้เห็นสิ่งต่างๆ นานาที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นความรู้ของคนซีวิไลใน first world country first world country ก็คือประเทศโลกประเทศชาติที่เจริญแล้วนะคะ อย่างแถบเอเชียบางประเทศก็เป็น third world country คือประเทศที่ยังไม่พัฒนา อย่างประเทศไทยเราก็เป็น ประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศ มีสามีมีผัวฝรั่งที่เขาเลี้ยงดูพวกเราแล้ว อดีตก็ให้มาใครจะว่ายังไงก็ช่างทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะนะคะ ก็คือสิ่งที่เราทำได้คือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เราอาจจะโง่ในการศึกษาหาความรู้เราอาจจะไม่ได้เรียนร่ำเรียนสูงมานะคะ แต่การที่เราทำได้คือมาเริ่มต้นใหม่นะคะ การไปอยู่ต่างประเทศนะไม่ต้องไปหยุดแค่นั้นค่ะ เมื่อเราไปเป็นพลเมืองของเขา เราสามารถเรียนเพิ่มเติมได้นะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ขอสนับสนุนให้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะจะเป็น สิ่งที่เชิดหน้าชูตาตัวเราเองนะคะ ให้รู้ว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะเผื่อเรามีลูกนะคะ ลูกก็จะได้รู้โอ้คุณแม่ไปโรงเรียนมะบางคนนะคะ ถึงขนาดว่าไปโรงเรียนเรียนด้วยกันกับลูกนะคะ ก็เป็นการพัฒนาไปอีกขั้น พอลูกๆตอนที่ยังเขายังเด็กอยู่เข้าใจค่ะว่าเรานะ มันยุ่งมันไม่มีเวลาไปเรียนหรอก แต่พอลูกโตนะคะ ลองไปโรงเรียนบ้างเลยนะคะ คนที่พูดภาษาเขาไม่ได้ก็ให้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่ามันรัฐบาลเขาจะส่งเสริมให้เรียนฟรีเลย ยิ่งประเทศแถบยุโรปนะคะ มีการจ้างไปเรียนด้วย อย่างญาติเราที่อยู่นอร์เวย์นะ มันก็รัฐมันจ้างประเทศนะจ้างให้มันไปเรียนเลยค่ะแล้วได้เงินด้วยนะ ฉะนั้นใครที่อยู่แถบยุโรปบางประเทศที่เขาสนับสนุนให้มีการไปเรียนนะคะ ถ้าลูกโตแล้วสามารถปลีกเวลาได้ อยากให้เราไปศึกษาหาความรู้และลงเรียนนะคะ แล้วก็พูดภาษาเขาให้อยู่ในขั้นเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเผื่ออะไรเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า แฟนเราอาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอด เรานี่แหละค่ะจะเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็ให้คิดตรงนี้ไว้นะคะ ใครจะถามยังไงก็ตามนะคะ โดนซื้อมาเท่าไหร่แต่งงานมายังไง
I almost got to sleep.
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ เรามองผ่านๆไปอย่าได้ไปติดกับคำพวกนี้หรือคนที่เขามองเราอย่างไง
You have to, yap, yap.
มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่านะคะนะฉะนั้นก็ตามสบายค่ะ ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะ เราก็เป็นของเราต่อไป
You have an hour
รักษาขนบธรรมเนียมของเมืองไทยให้ดีนะคะ ให้ดีไว้ อย่าทำตัวให้มันเสื่อมเสียนะคะ เพราะว่าในสายตาทั่วโลกน่ะเขามองอยู่แล้วว่าผู้หญิงไทยเป็นยังไง ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เชิดชูวัฒนธรรมของเราในความเป็นไทยจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่เขามองและทำให้มันแย่มากกว่าเดิมใช่ไหมคะงั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับเมียฝรั่ง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะ